สวัสดีค่ะ วันนี้เจอไทก้าอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะไทก้าก็จะมารีวิวหลอดเปลี่ยนรสนะคะ อยากรู้ยังคะว่าเป็นยังไง ไปดูกันเลย เย้ นี่นะคะ ทั้งหมดที่ไทก้าซื้อมามีหลอดเปลี่ยนรสอยู่ด้วยกันสองรสค่ะ นี่ มีรสสตรอเบอรี่แล้วก็รสช็อกโกแลตนะคะ โดยส่วนตัวแล้วไทก้าชอบรสสตรอเบอรี่นะคะจะอร่อยค่ะ แล้วอุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมเองก็คือแก้วหนึ่งใบนะคะ กับนมหนึ่งกล่อง โอเคค่ะ มาดูวิธีการใช้หลอดเปลี่ยนรสเลยอย่างแรกก็เทนมลงไปในแก้วก่อนเลยนะคะ คือไม่ได้เอากรรไกรมาเนาะ ใช้หลอดจิ้มเอาก็ได้ คือไม่ได้เอาหลอดจิ้มแล้วดูดเลยไม่ใช่นะคะ ให้เจาะเฉยๆ แล้วก็เทใส่แก้วค่ะ นี่แก้วนะ จะช้านิดนึงเพราะว่าเรา เราอาจจะช้านิดนึงเพราะว่าเราก็ไม่ได้ตัดกล่องนะคะ โหนมเป็นฟองเลย อืม นม มันไม่ได้ไหลเป็นแบบปกติที่เราตัดกล่องใช่ไหมคะแต่นี่มันไหลเป็นฟองเลยค่ะ เหมือนมิลเชคเลยอ่ะ อุ้ย เสร็จแล้วก็เดี๋ยว พักครู่นะคะ โอเคเราก็มาต่อกันด้วย หลอดนะคะ วันนี้ไทก้าก็จะใช้เป็นรสสตรอเบอรี่แล้วกันค่ะ แกะหลอดออกมาเลยนะคะ นี่ นี่สภาพหน้าตามันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่เป็นแท่งหลอดธรรมดาเลย ข้างในก็จะเป็นเม็ดเม็ดนะคะ ก็เห็นไหมคะมันจะมีรูอุดก็ไม่ใช่ดึงออกนะคะให้จุ่มจุ่มลงไปที่นมแล้วก็ดูดขึ้นมาเลย ปกติมันเป็นนมจืดนะคะเดี๋ยวลองชิมก่อน จืดนะคะ อันนี้จะเขาบอกว่าจะทำให้เปลี่ยนเป็นรสนมสตรอเบอรี่ค่ะจะจริงหรือเปล่าไปดูกันเลยนี่ ลองเสียบเข้าไป รสเปลี่ยนค่ะรสเป็นสตรอเบอรี่เลยอร่อยมาก นี่อร่อยจริงๆนะเนี่ย เยี่ยมแต่สีนมจืดก็คือ feeling มันก็คือแบบกินได้สองอย่างในถ้วยเดียวค่ะหรือเรียกง่ายๆก็คือ two in one นะคะ ถ้ามีหลอดตัวนี้ก็คือ ถ้าเราแบบมีอยากกินนมจืดนะคะก็เอาหลอดออกซดเลยแต่ถ้าเกิดเราอยากกินรสสตรอเบอรี่เราก็เอาหลอดนี้จุ่มเข้าไปแล้วก็ดูด รสชาติเยี่ยมยอด โอเคค่ะ ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจใหม่ๆให้ก้าด้วยนะคะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ เจอกันใหม่หน้าค่ะ บ๊ายบาย